เดิน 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 สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สวัสดีจ้ะ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูม้าพม่ากันเป็นพม่าร้อยนะครับ นี่ก็เพิ่งอาบน้ำกันไปเรียบร้อยนะครับ ทั้งแม่มัจฉานะครับแล้วก็ก้านภูนะครับก็เพิ่งตัดหญ้าเสร็จ ฟ้ามืดตื้อๆเลยนะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากเมื่อวานไปบ้านนู้นก็ไม่ได้งานไปรื้อคอกม้าเก่านะครับไปเอาเหล็กมาเดี๋ยวจะทำคอกไก่กันก็ตามไปนู่นพอมานี่อาบน้ำม้าก็ตกอีกนะครับอันนี้เพิ่งลงครีมนวดให้ไปนะครับ ผมมันจะได้ฟูนะครับฟูฟ่องเป็นยองใหญ่นะครับใครดูอยู่นะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับฝากนั่งดูโฆษณานะครับจะได้เป็นกำลังใจให้เป็นค่าอาหารน้องม้าน้องหมาน้องแมวนะครับไว้ซื้อหัวอาหารเม็ดนะครับแคลเซียมเกลือแร่ให้น้องม้าแล้วกันนะครับก็ถือว่า เอาเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เรานะครับจะพาไปดูเมื่อเช้าเนี่ยไปมาแล้วแต่ไม่ได้กดวิดีโอนะครับไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการไปดูม้านะครับการต่อรองราคานะครับ ไปเช็คอะไรเงี้ยก็คือเลยไม่ได้ถ่ายไว้นะครับไม่มีคนถ่ายให้แล้วก็ ในขณะที่ต่อรองกันอยู่เวลาเราไปถ่ายมันดูเสียมารยาทไปหน่อยนะครับเพราะว่า มันยังไม่ใช่ม้าเราเราไม่ได้ซื้อมาถูกไหม ทีนี้เนี่ย ประเด็นแล้วนะเริ่มแรกม้าตัวเนี้ยเขาจะเอามาให้ผมฝึก ไปไปมาๆก็ อยากจะขายนะครับเพราะว่าเขาจะไปทำงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ก็เลยบอกเพื่อนนะครับก็เลยเมื่อเช้าพาไปดูแล้วก็ตกลงปรงใจเพื่อนเอานะครับถามว่าทำไมผมไม่เอานะครับมันเป็นม้าพม่าร้อยนะครับไม่ขี้เกียจเอามาเดี๋ยวมันก็จะร้องเวลาอยู่กับม้าตัวเมียฝั่งนู้นอะเวลาเป็นฮีทเป็นอะไรมันก็จะร้องโวยวายนะครับก็เลยไม่อยากเอามานะครับถามว่าความสูงเท่าไหร่144นะครับก้านภูสูงกว่านะครับก้านภูมัน147มั้งนะครับ ดูคร่าวๆดูประมาณนะครับ ดูโคกพี่บิ๊กดูโคกพี่บิ๊ก <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูนู่นดีกว่าเดี๋ยวขับรถไปนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่ม้าตัวนู้นเลยแล้วกันนะ อันนี้นะครับม้าพม่าเลือดร้อยนะครับชื่ออะไรไม่รู้ มานี่มา มา นี่ มา อันนี้เพื่อนซื้อมาแล้วนะ เป็นไงมึงขึ้นรถยากใช่ไหมได้ข่าวอ่ะฮะ ขึ้นรถยากใช่ไหม ฮะ ไอตัวนี้โอเคนะครับดูหน้าลาดนะครับ หน้าลาด ไม่ต้องตามนะระวังรถด้วยนะมึงอ่ะ นี่นะครับแข้งขาวหมดเลยจะตาม เมื่อเช้าเล่นกันเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเช้าแย่กันเรียบร้อยแล้วนี่นะครับแย่เมื่อเช้าแย่กันเรียบร้อยมันรู้แล้ว ยกขาง่ายด้วยอยู่ดีดีตีให้ ขอขาหน่อยขอขาหน่อยเร็วขอขาหน่อย ขอขาหน่อยขอขาหน่อยรู้ว่าเก่งขอขาหน่อยฮะ ขอขาหน่อยเร็ว ได้ไหม ได้ไหมขอขาหน่อย มาขอขาหน่อย เนี่ยนะครับเวลาพม่าให้กินพวกฟางเนี่ยหน้ามันจะโค้งแบบนี้นะครับ มันจะปูดอันเนี้ยสิ่งที่ไม่ควรให้ม้ากินนะครับ คือฟาง มันได้กลิ่นก้านพลูกลิ่นม้าที่บ้านเราติดมา มันดีดนะมันไม่ดีดนะตัวเนี้ยไอตัวนี้มันไม่ดีดนะครับสูง140 144วัดเมื่อเช้าเจ้าของอยู่นู่นเจ้าของอยู่นู่น <laughs> เจ้าของมันเดินออกมานู่น ก็ลักษณะม้าพม่าจะเหมือนลักษณะม้าไทยนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันสีสันก็ไม่ต่างกันเพราะว่าภูมิประเทศเนี่ยมันใกล้กัน แต่ option มันเนี่ย ไอตัวที่ดุก็ดุนะครับไอตัวเนี้ยเวลานอนกับพื้นเนี่ยมันจะมีถุงลมออกมานี่นะครับที่บอกว่าเวลานอนอ่ะอย่าให้มันนอนกับพื้นปูนนะครับมันจะมีตรงเนี้ยออกมา ก็คือม้าเวลาให้มันนอนรักษาผิวให้ดีๆหน่อยนะครับปูเบาะให้มันนอนไม่งั้นก็ให้มันนอนฟางนะครับ นอนพื้นทรายจะดีกว่า ลองขี่ยัง ดีสุดกันย่ามันถ่ายพยาธิก่อน หน้ามันจะเป็นตุ่มมันนะที่ว่าโดนโคบอะนะ
ยุ่งอ่ะ
ยุงหินกะ ไทยเป็นไอเฟนเบนดาโซแล้วก็ไอโอแม็กแข้งให้เป็นแผลตอนขึ้นรถเหรอ
อืมเป็นง่ายแบบ
นิ่งกิ๊บ จำได้เลยแก จำได้จะเดินเข้าหาจะเล่น แต่ทรงมันได้อยู่ขี่ได้ม่วนอยู่ ตืดมันเนี่ยหน่อย ตืดอาหารถ่ายพยาธิตืดอาหารนี่ได้กะหน้ามันเสียรูปอะโค้งอะกินฟางอะ กินฟางแล้วหน้ามันจะโค้งอะนะ หน้าจะเป็นดั้งนะเหมือนมีดั้งอะ คือต่อไปไปต้องให้มันกินเลยฟางอะ ให้กินต้นยาสดเอา หญ้านี่ทีแรกที่บ้านมีกะไม่ได้อันเนี้ย ถ้านอนบ้านแม่ปานก็มีหญ้าขนอะเกี่ยวกันหมดแล้ว เข้าไปเกี่ยวน่ะ ที่สาขอบสาน่ะ รถจอดประเกวนนี่หญ้าแล้วก็ในสาน่ะมีกะหญ้าขนอะ ดูหูดังถลอกเลยมึง นี่นะครับดูการกินนะมันกินหมดนะดู กินไม่เลือก กินง่ายเลี้ยงง่ายนะครับถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ยอ้วนบับเลยล่ะ หญ้าอะไรก็ไม่รู้มันกินหมดนะครับ เป็นในขวัญในมัจฉานี่ฟันไปเถอะยังไงก็ไม่กินนะอันนั้นหญ้าเขือแดง มาพื้นกินง่ายนะแต่ก็คัดสรรอาหารให้มันกินหน่อยนะครับ มันก็จะอ้วนสุขภาพก็จะดีขึ้นดูตุดแหลมเลยดูดิ เดิน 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 เร็วเดิน เดินเดิน วิ่งโอเค เร็วเดิน เดิน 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 หยุด มา โอเคฝั่งนู้น หมุนหัว ไปฝั่งนู้นไป ไป ไปเดิน ไป นี่หมุน หมุน หมุน หมุนเร็วเร็ว เร็ว เร็วหมุน ต้องมีไม้ ไป ไปหมุน หมุนไป หมุน หมุนไป ไปไปย่า ย่า ย่า เร็ว อยู่ มา ไปถอย ถอยก่อนถอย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 สิถอย ถอย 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 มันต้องซื้อขุมมาอันนี้ไม่ใช่ขุมมัน สรุปนะครับม้าพม่านะครับเลือดร้อยเนี่ยมันก็จะมีทั้งดุนะครับแล้วก็ที่ถ้าเลี้ยงมาดีอายุเยอะหน่อยก็จะ รู้ภาษาหน่อยนะ ใช่ไหม โอเคแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย บางตัวนะครับถ้ามันกัดมันเตะมันก็กัดเตะจริงๆอย่างไอตัวเมื่อกี้เนี่ยก็คือเวลาผมตีเหลือบนะครับที่ดูดเลือดให้จะสังเกตว่าเขามีอาการกระตุกนะครับแล้วผมเองผมก็จะ ไม่กล้าที่จะเข้าสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเวลาตีก็จะให้เหมือนแบบหนังผิวหนังเขากระตุกก่อนกระจึกกระจึกกระจึกนะครับตรงจุดไหนที่โดนกัดอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแปะให้นะครับ เพราะถ้าตีไปเรื่อยเนี่ยบางทีเขาอาจจะคิดว่าเราทำร้ายเขาแล้วก็เขาก็อาจจะแบบกัดเราหรือดีดเราเตะเรานะครับอันนี้มีผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยม้ามันไม่ได้ดีดแค่ข้างหลังนะครับแต่มันดีดเข้ามาหาขาหน้าได้นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เจอกันแล้วเนี่ย จะไม่บุ่มบ่ามในการที่จะแตะเนื้อต้องตัวกันนะครับและอีกส่วนหนึ่ง ครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้าที่เห็นก็คือจะไม่พยายาม ยกขาเขาให้ได้ถ้าอยู่คนเดียวนะเมื่อเช้ายกได้นะตอนที่แตะเนี่ยเขาก็กระตุกให้นะครับแล้วก็เมื่อเช้ามีน้องจับซึ่ง มันเป็นม้าใหม่แล้วผมก็ไม่รู้ว่า นิสัยมันเป็นยังไงถ้าเกิดเราก้มเนี่ยมันอาจจะกัดหลังหรืออะไรเงี้ยนะครับคืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราควรระวังก่อนที่เขาจะ เป็นม้าที่สนิทกับเรานะครับเราเจอกันใหม่ๆเราควร save ตัวเองไว้ก่อนนะ ไม่ใช่แบบว่าอุ้ยพี่มัจฉาทำได้เก่งนะครับพี่มัจฉาทำไปหมดนะครับตายนะครับเดี๋ยวโดนขึ้นมา แย่นะครับม้ามันกัดกัดกัดพุงนะครับแม้จะกัดพุงนะครับก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ผมไม่บุ่มบ่ามกับมันสักเท่าไหร่แต่ถามว่าด้วยความที่ชอบนะครับม้าพม่าก็เคยฝึกมาอยู่แล้วนะครับก็ไม่ใช่อะไรทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมเมื่อเช้าทำไมไม่ซื้อมาไว้เองนะครับก็ ไม่อยากซื้อก็ถ้าดูในคลิปก็เห็นแล้วนะเวลาตีวงน่ะ ผมกับม้าเนี่ยดูแล้วผมใหญ่พอๆกับม้าเลยนะครับจูงเนี่ยม้าตามนะ จูงม้าตามเลย เอาโอเคนั่งดีๆ โอเคนั่งดีๆครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เลย ไม่ชอบม้าเล็กนะครับแต่ถามว่ามีพม่าเข้าม้าพม่าเข้ามาบ่อยไหมนะครับมันก็มีมาไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่า มันลดจำนวนลงเยอะนะครับเพราะว่าสมัยก่อนมันข้ามมาขายกันเยอะนะครับแล้วราคาก็ค่อนข้างที่จะ แรงหน่อยนะครับม้าสภาพดีๆสวยๆอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ต่างจากม้าในไทยเลยถ้าจะซื้อข้ามฝั่งให้มันยุ่งยากเนี่ยเราซื้อม้าในไทยดีกว่านะครับผลตรวจเลือดการขนส่งอะไรเงี้ยง่ายกว่าเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมีสวยๆเข้ามาหรือเปล่านะครับแต่ไม่ชอบอย่างเดียวคือพวก นิสัยนะครับแล้วก็ขาหลังม้าพม่าส่วนใหญ่จะเบียดนะครับแต่ตัวที่เราเห็นวันนี้มันไม่เบียดใช่ไหมเพราะส่วนใหญ่ม้าพม่ามันจะเป็นม้าฝูง นะครับ ครับ มันก็เหมือนกับว่าเลือดชิดนะครับอันนี้ก็ต้องตาดีได้ตาร้ายเสียก็ต้องเลือกกันดูหน่อยนะครับบางทีเขาก็ ต้อนมาเป็นฝูงอะไรเงี้ย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาไปดูม้าพม่าเลือด100นะครับแล้วก็ทำไมผมถึงไม่ขี่ม้า140ก็เห็นตัวผมกับม้าไปแล้วนะแล้วก็ลักษณะนิสัยการเข้าหาม้านะครับเรารักม้าจริงนะครับแต่ในการเข้าหาเนี่ยต่อให้เรามีความรู้นะครับค่ะเดี๋ยวกันค่ะต่อให้เรามีความรู้นะครับแต่เราก็ไม่ควรที่จะแบบเดินเข้าทะเลอร์ทะล่าบุมบามคิดว่าตัวเองแบบมีภูมินะครับมีภูมิความรู้อยู่นะครับจะเข้าไปขอขาเขาเลยโดยที่เราไม่ safe เลยเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ โอเคเข้าเฟรมกันหมดเลยวันนี้ ขาว เกือบขาวแล้วก็ ขาวไหม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บฝากดังดูโฆษณาด้วยถ้าชอบกดติดตามโอเคนะแต่ย่าบอกก่อนจุ๊บจุ๊บสิ จุ๊บจุ๊บโอเคค่ะ